บ้านที่ใต้ อรอุมาวางมือผันตัวไปทำอาชีพใหม่แล้วค่ะ อรอุมาสร้างบ้านให้พ่อแม่ที่บ้านเกิดอีกหนึ่งความฝันที่เธอทำสำเร็จสองบ้านของอรอุมาค่ะ นักกีฬาทีมชาติไทยที่เธอได้โพสต์ลงอินสตาแกรมนะคะ บอกว่าเพราะบ้านคือจุดเริ่มต้นของความสุข ฝันที่เป็นจริง และแล้ววันนี้ก็มาถึงสักที สิ่งที่อยากจะทำมาตลอดคือการสร้างบ้านให้กับพ่อแม่อยู่ ดีใจที่ทำตามความฝันสำเร็จ เธอได้สร้างบ้านหลังนี้ให้พ่อแม่ที่จังหวัดสุราษฎร์ค่ะ เป็นบ้านเกิดของเธอ แต่ละมุมภายในดูงดงามจริงๆ เหลือเชื่อเลยละค่ะ ในเรื่องความสามารถก็ต้องยอมยกให้กับเธอเลย กับล่าสุดนี้นะคะ หลังจากที่เจ้าตัวเองนั้นอำลาบทบาทจาก6เซียนวอลเลย์บอลในทีมประเทศไทยไป ล่าสุดเจ้าตัวเองก็มีอีกบทบาทหนึ่งที่ดีมากๆ และน่าชื่นชมค่ะ คือการเป็นลูกที่ดี กตัญญูต่อครอบครัว เก็บเงินสร้างบ้านให้ได้แล้ว เจ้าตัวก็ไม่เคยอายทำกินเลย เพราะว่าล่าสุดหันไปทำงานเข้าสวนใช้ชีวิตแบบง่ายๆ เป็นอย่างไรมาตามกันค่ะ